อิ่มครับ ก่อนอื่นเขาอยากจะขอโทษตัวเองก่อน คือบางครั้งที่เวลาออกไปอะไรอย่างเงี้ย อืม มันคือ คือ คือสิ่งที่เขาต้องทำ อยากให้ตัวเองเข้าใจ อยากให้ตัวเองรู้ก่อนว่า คือที่เขาบางครั้งเขาไป เขาไม่ได้แบบ เป็นคนที่ชอบไปกินเหล้า ชอบไปเที่ยว ชอบไปอะไร แต่ว่าเหตุผลที่ต้องไป คือเพราะมันต้องไป อยากให้ตัวเองเชื่อในตัวเขา คือเขาไม่รู้หรอกว่ามัน มัน มันคือเหตุผลอะไร แล้วมันคืออะไร แต่สิ่งที่อยากบอกนะตอนนี้ คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาพยายามทำคือ อย่างที่เคยบอก เขาพยายามอยากจะสร้าง สร้างฐานอนาคต สร้างฐานครอบครัว เพื่อที่จะดูแล วันนี้ยอมรับว่าเขา เขาอยากมี อยากมีอิ่ม อยากมีนิชา อยู่ด้วย ใช้ชีวิตด้วย เขามองเห็นสิ่งที่ตัวเองเจอ สิ่งที่ตัวเองผ่านมา มองเห็นที่ตัวเองเป็นอยู่นะ ปัจจุบันเขา เขาอยากทำให้ตัวเองมีความสุขมากกว่านี้ อยากทำให้นิชามีความสุขมากกว่านี้ อยากสร้างครอบครัวเราให้มันเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ เป็นครอบครัวที่มีความสุข มันอาจจะต้องใช้เวลา มันอาจจะต้องใช้หลายๆอย่าง มันอาจจะต้องทำหลายๆอย่าง บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะทำให้ตัวเองไม่ชอบ ตัวเองไม่โอเค แต่อยากให้รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาพยายามทำ อิ่มคือเป้าหมาย นิชาคือเป้าหมาย เป้าหมายที่อยากให้มีความสุข เขาเกิดมา สามสิบสาม ปีแล้วนะ ผิดหวังกับเรื่องความรักมาเยอะมากพอแล้ว จนวันหนึ่ง จนวันนี้เขามาเจออิ่มอีกครั้ง กลับมาเจออิ่ม มีนิชามาด้วย ไม่รู้มัน มันรู้สึกผูกพัน มันรู้สึก เฮ้ย อยากเป็นครอบครัว อยากดูแล อยากใช้ชีวิตด้วยกัน แล้วก็ มัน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 ไม่ใช่แค่ช่วงโปรโมชั่นนะกับการที่ ได้ไปเจอ อิ่มครั้งแรกเมื่อกี้ มันไม่ใช่แค่เป็นการแบบแค่ช่วงโปรโมชั่นนะแต่มันรู้สึกว่าแบบ เรารู้สึกว่าเธอเติมเต็มเรา เรารู้สึกว่านิชาเติมเต็มเรา หลายคนถามหลายคนบอกหลายคนพูดว่า เฮ้ยคิดยังไงทำไมไป ไปชอบ ไปรักไป กับคนที่เขามีพันธะ เขาไม่ได้สนใจ แล้วเขาก็พยายามบอกให้ทุกคนรู้ว่าเฮ้ยจริงๆ เขาไม่ได้เลวร้าย เขาแค่โชคร้ายที่เขา เจอคนที่ไม่ดี แต่ณตอนนี้ณวันนี้ เขาอยากทำให้อิ่มรู้สึกว่า อิ่มเจอคนที่ ที่พร้อมจะทำให้ อิ่ม และนิชา มีความสุข และเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ สุดท้ายแล้วคือ รักอิ่ม เทคแคร์ เขาไม่มีอะไรจะพูด ไปมากกว่านี้หรอก ไม่มีอะไรจะมาการันตีให้เชื่อใจไม่มีอะไรจะ สัญญาหรือไม่มีอะไรจะมาบอกให้เชื่อมั่น แต่อยากให้อิ่มรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำทุกสิ่งที่อย่างที่เขาพยายามสร้าง เขามีอิ่มเป็นเป้าหมายเขามีนิชาเป็นเป้าหมาย อยากให้เธอกับลูกมีความสุข โดยมีเราอยู่ด้วย เธอเคยถามว่า ถ้าสักวันหนึ่งอิ่มไม่ได้รักเราแล้วไม่ได้รักเขาแล้วแล้วทำไม ถึงยังไม่ทิ้งอิ่มไป เพราะเขามองว่าการที่อิ่มไม่รัก มันไม่ได้ส่งผลให้เขา รู้สึกว่าไม่ได้รักตัวเอง เมื่อไหร่ที่ อิ่มบอกว่าเอ้ยพี่พี่ปอไม่ ไม่ต้องอยู่หรอกพี่ปอไม่ต้องมายุ่ง วันนั้นเขาก็จะเคารพการตัดสินใจของอิ่ม เขาก็คิดว่าเขาโตพอ เขาคิดว่าเขาก็เป็นผู้ใหญ่มากพอ อาจจะดูง้องแง้ง อาจจะดูเป็นเด็ก เป็นบ้าไปบ้างนะ <laughs> ก็ธรรมดาก็ปกติ ก็เขาเป็นคนขี้เล่น เขาเป็นคนตลก เขาไม่รู้หรอกว่าอนาคตข้างหน้า เขาจะประสบความสำเร็จในชีวิตไหม แต่วันนี้เขาอาจจะเพิ่งเริ่มต้น แต่สิ่งที่เขาอยากให้มันเป็นมากที่สุดคือ อยากให้อิ่มกับนิชาก้าวไปด้วยกัน ก้าวไปกับเขา อยู่เคียงข้างกัน คอยดูแลกัน ให้กำลังใจกัน มีปัญหาอะไรเราปรึกษากัน เราบอกกัน เราพูดกัน เราคุยกัน สิ่งไหนที่ไม่ดีเราบอกกัน เราเตือนกัน สิ่งไหนที่ดี เราชื่นชม เราเชิดชู เรายกย่องกัน เราเชื่อว่ามัน มัน มันน่าจะเป็นครอบครัวที่มีความสุขได้ ทุกครั้งที่เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าอิ่มไม่โอเค เรา เราเครียดนะ เรา เราซีเรียส เรา เราไม่สบายใจ เราอยากให้รู้ว่าเรา เราแคร์ เรา take care เธอนะ take care นิชาด้วย เป็นห่วงตลอด วันนี้อาจจะ support ได้ไม่เต็มที่ วันนี้อาจจะยังดูแลได้ไม่เต็มที่ แต่เขาพยายามอยู่นะ ช่วยเป็นกำลังใจให้เขาด้วย คงดึกแล้วแหละ อิ่มคงหลับไปแล้ว คิดถึงนะ พักผ่อนเยอะๆ ขนมดึกๆก็อย่ากินเยอะ มันอ้วน เข้าใจไหม ส่วนลูกก็อย่าดุเขาเยอะ ค่อยๆพูดกับเขา รักอิ่มกับนิชานะครับ พักผ่อนแล้ว บ๊ายบาย